หยอกเล่นเนอะ
อย่า อ๋อหนูไม่ไม่เป็นอะไร หนูอ่ะหนูหนู
ไม่ไม่ได้บอกหนู
อ๋อ อ๋อหนูรู้แล้ว ไม่คือถ้าเป็นของหนูจริงๆอ่ะอย่างที่บอกครับเขาชอบ หึ
ถ่ายมา มาถ่ายรูปให้ป้าเฉยๆอะแต่ว่าป้า
ถ่ายรูปแล้ว ไม้อยู่ตรงอันนี้แล้วอ่ะ เออไอ้ท่าไอ้ท่าแบบว่าที่ที่กุญแจล็อกมือมันอยู่ไหนนะที่ใครจำได้บ้าง ชอบบอกเจ๊งเสียจัง
อันนี้น่าจะแดนสิบสอง
แรงมาก
มั่ว
ไม่มาตะเกียไม้อยู่ตรงที่หนูอยู่เลยเนี่ยขอบเนี่ย
แต่หนูขับรถไปใหม่
ไม่ก่อก็ไปรถ
ย่าคุณมู่
วายหึ
ถ่ายมา มาถ่ายรูปให้ป้าเฉยๆอะแต่ว่าป้าน่ะ
ถ่ายรูปแล้ว
ป้าน่าจะง่วงนอนแล้วนะ ตอนแรกเขาบอกเขาจะมาหามาในคุกด้วย
โอ้ไม่เป็นไรมามาเท่อยู่แล้วไม่ต้องอืม
โอ้ไม่เป็นไร โอ้ไม่เป็นไร
เธอทีนะหมามาหมามาแบบถ่ายเงินได้แบบโคตรเยอะเลยอะถ่ายของ
เสียง
งั้น
มาได้ก็ได้เยอะด้วย
สูงใช่ ไม่เป็นไร
กระเป๋า
เสียงสูงใช่
กระเป๋าหนึ่งแปดสามมา
ไม่ไม่ครับไม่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 
อ้าว มาม่ามันสามารถสอนเงินออกมาทางช่องนี้ได้นะ
ไม่ คือ คือจริงๆแล้วถ้าเราอยากทำมาหากินเราก็ต้องแบบเข้ามาแบบว่าเอ่อสร้างอำนาจของตัวเองนะเราต้องโตได้แล้วเราต้องสร้างอำนาจของตัวเองได้แล้วนะเสร็จแล้ว
เหลือกี่นาทีอ่ะ ได้เหลือกี่นาทีอ่ะ
ก็สิบกว่าครับใช่ใช่
โอ้
คือเราคือเรา
เหงาไหม โอ้โหโอ้โห
ไม่ฮะเพื่อนเต็มเลยอะ
เพื่อนเต็มเลย
ใช่ถ่ายเงินเพื่อนอยู่เมื่อกี้เพื่อนจะมาต่อยเขาบอกว่าไม่ชอบคนหัวแดงอะ เอ๊ะ อะไร
เอาแล้วไม่ชอบคนหัวแดงซะแล้ว
ใช่เด็กเขาบอกเลยว่าอยากต่อยคนหัวแดงครับเขาก็เลยบอกว่าต่อยมาก็เลยควักออกมาปุ๊บแล้วเขาก็บอกเขาไม่ต่อยแล้วครับเขาแบบเปลี่ยนใจ คือแบบคุก
พี่หล่อชอบคนหัวชมพูไหม
อย่าอย่าบอกนะว่าต่อยกับคนที่เขาต่อยไม่
คุกมัน
อ่ะฮะ
เป็นแล้วกินเงินเขาอ่ะ
พี่หล่อพี่หล่อพี่หล่อชอบคนสีเอ่อหัวชมพูไหม
เปล่าครับม้าม้าแค่บอกว่าม้าม้าจะต่อยด้วยหมัด
ใครอ่ะ
หัวชมพูอ่ะหัวหัวหัวแบบหัวชมพูอ่ะ
เฉยๆอะเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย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 
เอาอีกแล้ว
อย่าลืมนะว่ามี
โอ้
อะไรแล้วคว้าอะไรแล้ว
ปากฉลามแบบอุ๊ย
นั่นไง
นี่ไง
คว้าอีกแล้วคว้าอีกแล้ว
นี่ไง
อย่าลืมนะว่ามีปากฉลามมันต้องไปจุ๊บจุ๊บป๊าป๊าด้วยอ่ะ
คว้าอีกแล้ว
จุ๊บจุ๊บแบบเนี้ย
นี่ไงมีคนมาแล้วนี่ไง
แบบอย่างนี้ อืมแบบนี้จุ๊บ
ค่ะค่ะ
อุ๊ย
จุ๊บแบบนี้
อุ๊ย อุ๊ย
จุ๊บจุ๊บแบบนี้เลยนะ
ไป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 
ไปเถอะไปไปใจรัก
ไป
ไปไป
ไปเถอะ
ไหน
ไปไป
ไม่อย่าเพิ่งไปพ่อหนูยังไม่เจอแม่หนูเลย
นู่นเนี่ยเขาขึ้นมาแล้วนั่นน่ะชื่อขึ้นแล้ว
ได้เห็นเห็นแล้วไงแต่ว่าเขายังไม่เจอกันเลย
<laughs>
เน็ตโทรมาปะ
ว่าไงครับ
ใช่ถ้าพูดครับปุ๊บแปลว่าโทรมาแล้วไป
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างกำแพงฮะหนูปีนตึกขึ้นลงมานี่ แล้วพี่เข้าไปทำอะไรอ่ะ
เข้ามาหานี่ไง
อุ้ยหมาม้าหนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยนะตะกี้ที่หนูไปใส่ใจเรื่องของบางนากันมา
เข้ามาหา
แล้วป้าจะพูดกับใครเนี่ยแหละแต่ป้าหลุดพูดเป็นชื่อหมาม้าด้วยนะแบบว่าพูดเดท
หนูทั้งๆที่จับหนูเนี่ยนะ
ใช่แกล้งเล่นน่ะ
อะ
ไม่คิดว่าเขาจะต้องโดนขนาดนี้
ไม่ มันโดนแค่ครึ่ง
อ๋อเขา
แล้วประเด็น
ชั่วโมงเอง
เขา
คือมันมี
พี่
พูดเรื่องแผนแล้วเขาก็พูดว่าหรือว่าจะเอาตามแผนของเดทเดี๋ยวแบบนี้เลยอะ
แล้วมันมี story ต่อเราต้องไปตรงนู้นก่อน
เป็นไรครับ
ไม่ต้องเขินนะแต่เขาพูดจริงๆพี่วิกเตอร์ก็ได้ยิน
โอ้โอ้ยพี่พี่แป๊บนึง
แต่ไม่ต้องเขินจนยิ้มกุ้มกิ่มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจรัก <laughs> มันควัก แป๊บนึง โอเค อะไรนะพี่มี story อะไรอ่ะ แล้วพี่เคลียร์เสร็จแล้วเหรอ
มันมีเรื่องมันมีเรื่องนิดหน่อย น้องๆในแก๊งเขาจะ จะ เหมือนแบบคุยเรื่องจะคุมจุดอะไรเงี้ย
อ๋อ เออแต่หนูว่ามันก็ก็
ก็เลยบอกไปว่า
นะ
ไม่ได้บอกเลยยังไม่ถึงเวลา
แต่อาวุธแก๊งพี่โหดมากเลยนะ หนูว่ามันก็ครบสำหรับหนูหนูว่าครบเครื่องอ่ะ มีมาชี มีไม้ มีปากฉลาม น่าจะขาดแค่มีดอะครับ
มีดน่าจะขาดกันหมดแหละ
อืม มีดอันนั้นอะมันมันแทงใต้น้ำได้แค่นั้นเอง ประโยชน์ของมัน แบบแทงในน้ำ
แทงในน้ำเลยเหรอ
ใช่ครับ แทงกันในน้ำแบบซวบซับซวบซับเลยฮะ
มันไม่ค่อยรู้สึกนะแทงในน้ำ
<chuckles> มันมันก็มันก็เจ็บอยู่นะ <chuckles> แทงในน้ำ damage มันมันเท่าปกติ
เคยแทงในน้ำร้อนป่ะ
แทงในน้ำร้อนเหรอ
หายใจไม่ออกเลย
ทำไมอะครับ
บอกได้แค่นี้เหลือกี่นาทีเนี่ยจะออกแล้ว
เอ๊ะ เหลือห้าค่ะ ไม่เป็นไรหนูหนูไม่เป็นไร
อ๋อ
เพราะว่าหนูเข้ามาหนูก็แบบ สนุก
ได้ฟิลเหรอ
อ๋อ ได้อีก feel นึงเหมือนกันครับ
ได้ข่าวว่าปล้นคนในนี้เหรอ
นานๆ อุ๊ย
ฮะ
<laughs> เขาเรียกว่าเขาเรียกว่านักโทษรุ่นพี่ไงครับ <chuckles> หนูหนูปล้น เบ็ดตกไอเนี่ยเหยื่อตกปลากับตังมานิดหน่อย
เดี๋ยวไปนอนแล้วนะ
ครับฝันดีนะครับ
เดี๋ยวไว้เจอกัน
ได้ครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ถ้ามีอะไรจะจะมาอะไรนะ จะมาเจิมก็บอกแล้วกันเนอะ
อ๋อหนูว่าแบบมันเจอไปแล้วอ่ะ
เอาเผื่อได้มีดได้มาเชเต้ได้อะไร
เออ เออถ้าถ้าหนูจะเจิมหนูคงแบบเจิมแบบเงียบๆอ่ะ คือจริงๆแล้วหนูก็กะว่าจะเอายาสลบมาโปะซะก่อนแล้วก็ค่อยเจิมพี่เนี่ยจำไม่ได้นะคะกลัวแบบอยากอยากให้พี่รู้สึกไง อยากให้พี่แบบยังรู้สึกตัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเออไม่เอายาสลบดีกว่าเนาะ
ยาสลบมาแล้วเหรอ
มันมันเป็นยาสลบที่มันยังเหลืออยู่อ่ะ มันเหลืออยู่ในตู้ใช่หนูก็เลยไม่กล้าเอามาใช้
อ๋อ
หนูสัญญาว่ารอบหน้าพี่จะไม่ทรมาน
ได้เดี๋ยวรอ
พี่จะไปนอนแล้วใช่ไหม ฝันดีนะคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปละ หยอกเล่นเนอะ
อย่า อ๋อหนูไม่ไม่เป็นอะไร หนูอ่ะหนูหนู
ไม่ไม่ได้บอกหนู
อ๋อ อ๋อหนูรู้แล้ว ไม่คือถ้าเป็นของหนูจริงๆอ่ะอย่างที่บอกครับเขาชอบ ซาดิสเนอะ พวกพี่อ่ะชอบแกล้งหนูพี่ละคร หนูไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ เออคือหนูอยากจะบอกว่ามีบางส่วนนะครับเออหนูหนูไม่รู้นะเขาเขาแบบรักตัวละครหนูหรือยังไงก็ไม่รู้นะคือหนูอันนี้หนูไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะ แบบ มีว่าเรื่องแบบตัวละครพี่พาโบอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะบอกว่า เอ่อถ้าใครแบบว่า จะเห็นแบบ ลุคของพี่เขาแบบในตัวละครพาโบอ่ะจะเป็นอย่างนี้แต่เขาจะแบบมีบาง moment อะค่ะอย่างเมื่อกี้อ่ะ จะมีบาง moment ที่แบบ ที่แบบเข้ามาหาอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือแบบตั้งใจจะเข้ามาหาตั้งใจจะแบบอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่า ดูมันไปเรื่อยๆค่ะอะไรมันเป็นอะไร พันแปด สามพันหกเอาไปเลย